สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเดย์นะคะ ตามต่อนะคะหวยลาวก็อ้าว ตามต่อนะคะหวยลาว ก็โอ้ยน่าเสียดายเนาะไม่ได้จับให้นะคะ ในสูตรหนึ่งศูนย์ชนบนล่างเลยนะคะ สูตรดั้งเดิมเนาะ แต่ไปมั่นใจสูตรสามยอดนะคะสามยอดเข้าแต่เลขเด่นศูนย์นะคะ มาศูนย์หนึ่งเนาะน่าเสียดายมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมคะก็ มั่นใจมากๆเลยเนาะสามศูนย์ของเรานะคะเนาะ อ่ะมาเบิ้ลจริงๆนะคะว่าจะสรุปนะคะว่าเออระวังเบิ้ลด้วยแต่คือค่ำแล้วก็เลยไม่อยากลงนะคะท่านผู้ชม สูตรของคุณยายก็เข้าศูนย์หนึ่งตรงๆเลยนะคะเนาะ อ่ะศูนย์มาจริงๆเนาะ เจ็ดห้าศูนย์หนึ่งห้าห้านะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะจะรู้ว่าแอดทำสองสูตรนะสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรดั้งเดิมเนาะ ตอนนี้แอดเอามาลงรวมกันเลยนะคะ สูตรดั้งเดิมแล้วก็สูตรสามยอดนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ อ่ะ สูตรนี้เอาไปรูดวิ่งนะคะเด่น มาสี่ตัวนะคะสูตรนี้น่าเสียดายนะคะเข้าแต่เด่นศูนย์เนาะ อ่ะ เด่นนะคะมีสองมีสามมีห้านะคะเด่น ฐานมาแปดนะคะสูตรนี้ อ่ะลืมเขียนผลออกให้เนาะ เจ็ด ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าห้านะคะอันนี้คือผลออกเนาะ ผลที่ผ่านมานะคะ อ่ะงวดวันที่หกนะคะท่านผู้ชม ขยายนิดนึง อ่ะสุดบนนะคะ อ่ะสุดล่างก่อนดีกว่า สองหก สามเจ็ด สี่แปดนะคะสุดล่าง ศูนย์สี่มาอีกแล้ว เก้าสาม แปดสอง สังเกตว่า ตัวเลขที่ชนกันนะคะ จะมีอยู่สองชุด จะมีแถวนี้นะคะ จะมีสามสี่สามสองนะ อ่ะ อ่าระวังนะคะ สอง ห้า แล้วก็สามนะคะ อ่ะ ใครรูดวิ่งนะคะก็ตามนี้เลยนะคะ อ่ะ สังเกตว่าชุดนี้นะคะชุดดั้งเดิมนะคะที่มีชนกันเนาะ ชนกันก็จะมีเอ่อ สามสอง แล้วก็สามสี่นะคะท่านผู้ชม แอดให้ชุดกันสูตรนี้ด้วยนะคะท่านผู้ชม โอ้ยไม่ให้ดีกว่านะคะเพราะว่าจะมาชนสูตรนี้นะคะ สูตรนี้แอดก็จะจับนะคะก็จะมีสอง สองสาม สองห้า สองแปด สังเกตว่าสองแปดมาชนกับชุดนี้นะคะสองแปดแปดสอง มาชนกันนะคะ แล้วก็สามสอง ชนกันเนาะ ตัวเลขชนกันสังเกตว่าตัวเลขชนกันนะคะ ก้มเขียนอย่างเดียว อ่ะ ห้าสองห้าสาม เดี๋ยวนะสองสาม สองห้า สองแปด ห้าสาม ห้าแปดห้าสองชนนะคะ แปดสาม แปดสองชนแปดห้าชนนะคะ อ่ะสังเกตว่าตัวเลขจะมีแค่นี้นะ อ่ะ ใครชอบก็ตามนะไม่ชอบก็ผ่านนะคะทั้งหมดทั้งปวงเนาะโอ้ยน่าเสียดายมากนะคะ ตามจริงแล้วสูตรเราเข้านะแอดว่าจะจับอยู่ว่าจะมาสรุปของแอดอีกทีหนึ่งแต่แอดไม่ได้ให้เนาะท่านผู้ชม อ่ะ สังเกตนะคะห้าเผื่อใครชอบห้าเนาะก็กันหน่อยนะคะท่านผู้ชมขาสี่ห้าห้าสี่เนาะ อ่ะ สามตัวนะคะสองสามแปดห้า เดี๋ยวนะเอ้ยไม่ใช่สามตัวสี่ตัว สองสามแปดห้า นะคะ สองสามห้าแปดก็อ่ะแล้วแต่ เนาะ เอาไปนอนฝันมีเวลานะคะตรงกับศุกร์เสาร์นะคะท่านผู้ชมค่ะเสาร์อาทิตย์เนาะ ตรงกับเสาร์อาทิตย์ อ่ะเผื่อใครชอบเนาะตัวกันนะคะ สี่ห้า แต่ว่าตัวเลขที่ชนกันเนาะ สองสามสามสอง เห็นไหมแอดสแกน ให้ดูสองชุดนี้ชนกันนะคะ อ่ะ ห้านะคะใครชอบห้านะคะหลักห้านะคะก็จะมีสองห้า ห้าแปดแล้วก็ห้าสามนะคะ มีสามชุดแล้วก็กันสี่ห้านะคะมีแค่นี้มีแค่สี่ชุดนะหนึ่งสองสามสี่ ใครชอบห้านะคะทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของตัวเราเองนะคะท่านผู้ชมใครชอบแปดก็จะมีสองแปดแล้วก็แปดสามนะคะแต่ แอดชอบนะคะงวดนี้นะคะสองสาม แล้วก็อ่ะห้าแปดแปดห้าก็ได้อ่ะ ตามความชอบนะคะ แอดชอบแค่สองชุดนี้นะคะนี่ อืม นี่ไงแอดเลยเอามาจับเป็นสี่ตัวนะคะ อ่ะ แนวทางนะคะท่านผู้ชมค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะหวยลาวนะคะงวดวันที่หกนะคะกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะคะตรงกับวันจันทร์นะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะวันจันทร์เด้อ อ่ะ สูตรคุณยายเดี๋ยวแอดไปตามให้เนาะก็ เข้านะคะในสูตรตรงๆเลยศูนย์หนึ่งนะคะแต่คุณยายไม่ได้จับไปสรุปให้เนาะก็น่าเสียดายอยู่เพราะว่าบางท่านอาจจะตามแต่สรุปนะคะ แต่ว่าสูตรมันก็เป็นแปลกๆเนาะสูตรตรงของคุณยายเนาะอ่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาติดตามเนาะสังเกตเลขในสูตรด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะ ชุดชนกันและก็ในชุดเนาะ เผื่อใครไปเป็นแนวทางนะคะเนาะ อ่ะแต่ว่าเลขเด่นสามตัวนี้ เข้าตลอดนะคะ เข้าตลอดนะใครเอาไปรูดวิ่งอ่ะนะคะ เป็นเลขเด่นนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ